ก่อนหน้านั้น ลุกเฮงเฮงโทรหา อาอาลุง พ่อ เหนื่อยมากระบบหายใจแย่ลง ตอนนี้เอามาโรงพยาบาลใช่ไหมเราก็โอเคมีอะไรบอกได้เองบอกลุงด้วยนะแจ้งมานะแล้วก็แจ้งมาอยู่ ตอนสี่ทุ่ม ตอนสี่ทุ่มครึ่งบอกพ่อไปตั้งแต่ อ่า สี่ทุ่มสิบหกนาที มันมันมันถามว่าใจสลายไหม มันสลายมันมันไม่สลายก็ต้องสลายเพราะมันเป็นครอบครัวเป็นเป็นครอบครัวเราอะรู้ไหมว่าก่อนที่โป๊งเหน่งจะมาอยู่รายการก่อนบ่ายโป๊งเหน่งอะที่มอบคณะให้ฉวดแล้วอ่ามอบคณะให้ฉวดแล้วฉวดแล้วก็ไอ้ต่อนุ้ยเอาโป๊งเหน่งมาเล่น เล่นด้วยกันแล้วก็เข้ามาเล่นก่อนบ่ายด้วยกันก่อนบ่ายปีนี้ยี่สิบเก้าแล้วยี่สิบเก้าปีแล้วโป๊งเหน่งอยู่เกือบยี่สิบเก้าปีเหมือนกัน ทีนี้มันอยู่มันแบบผูกพันมันไม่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 ใช่อยู่แบบเอ้ยแค่เป็นตลก ยุทธชีพแค่นั้นเองมันเป็นครอบครัวมันเป็นครอบครัว มันโดนทั้งเราดุมันโดนทั้งเราด่ามันโดนทั้งเราว่ามันเป็นคนที่ดื้อมันเป็นคนที่รั้นมันเป็นทุกอย่างที่มันเป็น แล้วมันเป็นตลกของตลกโป๊งเหน่งเนี่ย โป๊งเหน่งเป็นคนที่เล่นตลกก้าวร้าวได้น่ารักที่สุด โป๊งเหน่งเป็นคนที่เล่นแรงเล่นโกงได้น่ารักที่สุด วันนี้เราเสียดายเขานะเราเสียดายเขาเราถามว่าเราเราเสียใจไหมเราเสียใจมากไอ้นุ้ยเนี่ยร้องไห้ร้องโห่ร้องไห้แล้วร้องไห้อีก เพราะมันผูกพันมากับโป๊งเหน่งมากมันผูกพันตั้งแต่มันสมัยเล่นคาเฟ่อยู่ด้วยกันที่ให้คณะด้วยกัน
เขาก็มีอย่างเดียวคือลูก
เราห่วงลูกห่วงครอบครัว
ใช่ใช่โป๊งเหน่งนี่เป็นคนรักครอบครัวมากนะเป็นคนรักเมียบ้าบอคอแตกเลยเป็นคนรักแบบรัก ไม่มีใครเราทำไม่ได้ เราทำไม่ได้เนี่ยเราจะรักผู้หญิงสักคนแบบแบบโป๊งเหน่งนี่มันยากมากนะโอ้โหมันยากมากมันรักแบบจะเป็นจะตายมันรักแบบบางทีมันนั่งในหัวซุกเอาหัวไถเมียมันเมียอ้วนไงเมียอ้วนไงใช่ไหมแล้วมันก็อยู่กันสองคนมันก็ไปไหนไปสองคนใช่ไหมมันก็ ขึ้นเครื่องบินก็ไม่ได้นั่งสองเบาะไม่ได้เลยเมียเขาตัวใหญ่อะใช่ไหมนั่งสองเบาะก็ไม่ได้ก็ต้องซื้อเบาะเดียวก็นั่งไม่ได้ลำบากก็เลยขับรถไปอะไรครับแล้วก็ขับรถกันไปกันสองคนตายายก็ไปมีความสุขกันเนี้ยเราก็ดูแลเออ เป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่รักภรรยามากมากหมูโชคดีที่มีโป๊งเหน่งเป็นสามีถึงอาจจะเร็วไปสักนิดหนึ่งแต่เขาก็โชคดีนะ
ก็ต้องบอกว่าในช่วงสองสามปีนี้ก็คือวงการตลกเราสูญเสียบุคคลสำคัญเยอะมากอะไรเงี้ยเรา มันมันมันมีการอยากจะฝากหมายถึงว่าการดูแลเรื่องสุขภาพมันสำคัญมากเลย
ก็เนี่ยที่อย่างอย่างอย่างที่บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ไงหนูเราต้องบอกเราเป็นไรเราต้องดูแลสุขภาพออกกำลังกายตื่นมาเดินบ้างก็ได้วิ่งบ้างก็ได้เพราะใช้เราใช้ชีวิตคนกลางคืนมาเนี่ยสี่สิบปีนะ เรากลางคืนเป็นกลางวันกลางวันเป็นกลางคืนนะ เราไม่เคยเจอแดดนะตื่นขึ้นมาเราก็เจอฟ้ามืดเลยตื่นขึ้นมาเราก็เจอฟ้ามืดเราก็เล่นตลกเลยเช้าขึ้นมาเราก็นอนแดดเราไม่เคยเจอเลย ถูกไหมฉะนั้นพอเราไม่เจอปั๊บเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันแย่ไงร่างกายมันแย่ถูกไหมเราใช้ชีวิตกลางคืนเป็นกลางวันมันแย่เขาถึงบอกว่าวันนี้อยากให้ทุกคนน้องๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็แล้วแต่ มีเวลาว่างก็ออกกำลังนะวิ่งไม่ไหวก็เดินเอาใช่ไหมเดินไม่ไหวก็ปั่นจักรยานเอาใช่ไหมปั่นจักรยานไม่ไหวก็เดินสายพานเอาใช่ไหม